เปิดไพ่ทำนายผลศึกยูโร 2024 ในคู่ระหว่างโปรตุเกสกับฝรั่งเศส หน้าไพ่ของทีมโปรตุเกสนั้นจะมาเริ่มเกมด้วยแบบค่อยๆเล่นไปก่อนไปตามจังหวะ และจะโจมตีคู่แข่งด้วยวิธีที่หลากหลายตามที่ได้วางแผนไว้ แต่ก็เกรงว่าพลังขับเคลื่อนเกมบุกนั้นจะร้อนช้า ซึ่งจะมาเร่งเครื่องก็ปาไปช่วงท้าย จึงอาจทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ไม่ค่อยโสภาสถาพรสักเท่าไหร่สำหรับทีมฝอยทอง ส่วนหน้าไพ่ของทีมตราไก่ฝรั่งเศสนั้นอาจจะพบประสบปัญหาในเรื่องที่ไม่ค่อยเป็นใจในตั้งแต่ต้นเกม แต่ก็จะค่อยๆเร่งเครื่องเติมเกมบุกพร้อมกับพลังใจที่สู้ไม่ถอย ราวกับวิญญาณนโปเลียนมาเข้าสิง และจะเล่นแบบระมัดระวังอีกด้วยในช่วงท้ายเกม จึงอาจทำให้ทีมตราไก่มีผลลัพธ์ที่ดี จากหน้าไพ่ของทั้งสองทีมดูแล้วเกมนี้น่าจะสู้กันด้วยแท็กติกที่ขับเคี่ยว และดูจะเป็นเกมที่เล่นกันอย่างอึดอัด ผลัดกันลุกผลัดกันรับดูเชิงกันไปมาแต่ก็จะมาตื่นเต้นเร้าใจกันช่วงท้ายๆ ซึ่งหน้าไพ่ของทีมตราไก่ดูทรงมีผลลัพธ์ที่น่าจะดีกว่า จึงทำให้ทีมฝรั่งเศสจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปได้อย่างหืดขึ้นคอ ถ้าผลการแข่งขันเป็นไปตามคำทำนาย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจนี้กันให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าทำนายผิดแล้วก็รถทัวร์ไม่ต้องมาลงจอด หรือถ้าจะด่าขอเป็นคำราชาศัพท์ซะหน่อยนะจ๊ะ ไปละ เจอกันคลิปต่อไปครับผม